สวัสดีค่ะ พี่น้อง มื้อนี้ได้บักแงวมาค่ะ สิพามากินบักแงวเด้อมื้อนี้ ใส่พริกป่น น้ำปลาร้า น้ำตาลเล็กน้อย โอ้ น้ำลายแตก บักแงวจ้า บักแงว ไปซิมก่อนเด้อ อร่อย กินแบบบ่คายในค่ะ ลึดเลย โอ้ย แซ่บ มาเด้อจ้า มากินนำกัน แซ่บแฮง ตักเทื่อละสามหน่วย โอ้ย แซ่บ ลึดในเลยค่ะ